สวัสดีครับ ผมนายธนพล เสรีกุล เลขที่ สิบสอง ชั้น ปวส หนึ่งทับสอง แผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องระบบจุดระเบิดแบบใช้หน้าทองขาวครับ ไฟจากแบตเตอรี่ ไปยังสวิตช์กุญแจขั้ว B ขั้วลบแบตเตอรี่ลงกาว เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วขั้ว เอส ที ของสวิตช์กุญแจทั้งสอง เชื่อมต่อกัน ไฟจากขั้ว เอส ที สอง ไปยังขั้วบวกขดลวดปฐมภูมิ แล้วส่งไปยังที่หน้าทองขาว ย้อนลงกาวครบวงจร แล้วก็ลงกาวครบวงจร เกิดสนามแม่เหล็ก แล้วลูกเบี้ยว เตะหน้าทองขาวให้ออกจากกัน แล้วก็ผ่านจานจ่าย ไปยังหัวล็อกเตอร์ เกิดการจุดระเบิด ไปยังหัวเทียนแต่ละจุด ของแต่ละหัวเทียนนะครับ